สวัสดีจ้า วันนี้เรามาที่เมืองออสนาบวร์ก พาลูกชายมาดูรถ เป็นครั้งแรกที่วิมาเหมือนกัน แตกต่างจากเมืองที่วิอยู่มาก ดูรถมากันเหนื่อยแล้ว แวะมากินแมคโดนัลด์ก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Anstrengend นะ
Ganz anstrengend, aber dafür gibt es erstmal
สวัสดีครับ
Cola.
ซื้อรถเสร็จแล้วทำสัญญาอะไรเสร็จแล้ว ก็มาแวะเติมน้ำมัน 1 ปีที่ลูกชายไปอยู่เมืองไทยมา ไม่ได้ขับรถยนต์ เขาก็จะมีความรู้สึกตื่นเต้นไม่ชินทางนิดหน่อย รถลูกชาย
Nein, ich fahre jetzt 100.
Nee, oh nein, hör auf jetzt. Wir fahren jetzt 120, 130, los.
ลูกชายทีแรกคุณแม่กับคุณพ่อออกมาก่อน พอมาขึ้นทางด่วนลูกชายออกหน้า ตอนนี้เริ่มหายตื่นเต้นแล้ว เดี๋ยวไปชมรถกันที่บ้าน